แม่ เป็น corner ครับ ของนั่น PSU บอลเข้ามาหน้ากองเป็นโทษตรงนี้แม่ยัง เซฟไว้ได้ครับผู้รักษาประตู corner ครับ ของนั่น PSU เนี่ยจังหวะ cross เข้ามาครับ แล้ว cross เข้ามาหน้ากองเป็นโทษตรงนี้
โดนไม่เต็มเท้าแล้วฮะ
ยัง เซฟไว้ หวดขึ้นมา หลุดเดี่ยวไปแล้วครับ แล้วแม่จะล็อกตรงนี้ไปก็ไม่ได้นะฮะ ยังได้เป็นลูก corner ครับสำหรับทางด้านของ PSU สุราษฎร์ธานีซิตี้ หลุดเดี่ยวไปแล้วครับ แล้ว ล็อกตรงนี้ไปก็ไม่ได้นะฮะ corner kick ครับ ยาวออกมาแล้ว บอลของห้วยยอด กันแล้วไหลมา ฟาวแล้วฮะ ฟรีคิก ของห้วยยอดอะคาเดมี่ เอาละได้แก้ตัวหรือเปล่ามาแล้วโอ้โหผลักครับช็อตนี้ นี่ครับขอโทษขอโพยไปฮะ เนี่ยเอาละจังหวะจะแต่งออกไปทางขวาครับเอามาแล้วโอ้โห จับมือขอโทษขอโพยไปฮะแล้วก็เปลี่ยนตัวครับโอ้ทางด้านของ ห้วยยอดยกชุดเลยฮะ เข้าสู่ช่วงท้ายเกมครับ ของครึ่งเวลาหลัง หมอกหรือควันครับนี่ หมอกใช่ไหม ไม่มี คิดว่าใครเผาอะไรครับ คิดว่าใครย่างไก่อยู่หลังสนามอะ มาที่ทางด้านของ PSU สุราษฎร์ธานี จะทะลุช่อง ช็อตนี้ก็ยังไม่ได้ฮะ จากมาด้านขวา แล้ว ถ้าฝน ไม่ตกสนามน่าจะ เล่นมากเล่นดีมากเลยฮะ สนามนี้ถือว่าโอเคเลยฮะ สนามของ มหาวิทยาลัย กีฬาแห่งชาติวิทยาเขตกระบี่ครับ ที่เราใช้อยู่ตอนนี้ ขอบคุณไปทางผู้บริหาร มหาวิทยาลัยด้วยฮะ ที่ส่งเสริมเยาวชน ในระดับรากหญ้าครับ เพื่อในการพัฒนาฝีเท้า ยิ่งเลอะยิ่งเยอะประสบการณ์ฮะ ขึ้นไปครับผม เปิดออกมาช็อตนี้ก็ยังมงสกัดออกมาได้อ๋อได้สวนขึ้นไปบ้างหรือเปล่าทางด้านของห้วยยอดอะคาเดมี่ นี่ครับตัวหมายเลข10นี่ผมเชียร์กันอยู่ครับเอาเลย ชนอย่างเดียวครับลูก <laughs> เบียดเลยครับ ไหลกระแทกไหล ไหลแกอยู่ไหนก็ นี่ครับเก็บมาได้เอาไป เอาล็อกหนึ่งจังหวะแล้วนี่ ครับทำวิ่งทำทางมาแล้ว วิ่งมาแล้ว แล้วก็ฟาวครับ เพชรอยู่สู้ๆครับคุณอมรรัตน์ มาเข้ามา เข้าสู่ช่วงท้ายเกมครับ แล้วก็หมดเวลาการแข่งขันเลยฮะ เป็นทางด้านของ PSU ครับที่เอาชนะไปได้6-0ฮะ ทำได้5ประตูในครึ่งเวลาแรกครับแล้วก็อีก1ประตูในครึ่งเวลาหลังนี้ฮะ วันนี้ เราก็ หน้าที่ลงไปแล้วครับ การแข่งขัน10คู่ ของ รายการ Thailand Southern Youth League 2025 นี้ฮะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ครับมารับชมกันต่อครับ สำหรับใครที่จะเดินทางมาในวันพรุ่งนี้ก็ขอเดินทางอย่างโดยสวัสดิภาพนะครับ แล้วก็ คืนนี้ก็นอนหลับฝันดีครับเนี่ยคนสำรวยฝ่ายจัด เดินอยู่ฮะ <laughs> สำหรับวันนี้ครับก็ขอให้ทุกคนนอนหลับฝันดีครับราตรีสวัสดิ์ฮะแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ